เนี่ยเจ้าทุกคน พอดีมาใจกุ้งแล้วก็ได้ป่าเนี่ยเจ้าใครหู้จักของเจ้า มันคือป่าอะไรยัง ปลากดหรือว่า ปลาสวายเจ้า เนี่ยทุกคน หลังเขาจะเป็นแบบนี้ หางแดงๆนะเจ้า เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยที่สระเจ้า มันมีอยู่สองตัว แล้วก็นี่ทำตัวเจ้า เนี่ย นี่เจ้าทุกคนเนี่ยนี่ทำตัว มันคือปลาอย่างใครหู้จักมั้งนะ นี่เจ้า ฮ่านะเจ้าเนี่ยทุกคน มาถึงละ เดี๋ยวจะขอเอาปลาตัวนี้ออกก่อนนะเจ้า ขอเอาปลาตัวนี้ออกก่อนอันดับแรก อืม นี่เจ้าโอ้เป็นปลาอย่างแต่มันซีดละเดี๋ยวต้องไป Cpr ก่อน โอ้โห นี่ตัว มันมีสองตัวจ้ะ นี่เพิ่งเป็นอะไรนะเรากำลังช่วยอยู่ เงี้ยงมันขำ เฮ้ย เงี้ยงมันขำเนี่ย แล้วอันนึง มันเป็นปักจะได้แต่ว่านะ Cpr กันนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ทุกคนสิบเอ็ดสังเกตดูเงียกเจ้าเงียกเริ่มดิ้นหน่อยจ้ะ สิบสอง หันมาจ้ะหันก็ สิบสาม นี่ สิบสี่ ห้าเงียกเริ่มดิ้นแล้วสิบห้า สิบหกการ Cpr มันต้องมีการเว้นวรรคอะจ้ะ สิบเจ็ดอ่ะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอาพอก่อนจะพักก่อน หันหางเริ่มดิ้นแล้วทุกคนนี่ โอ้ยดีใจขนาดเลย อืม อันนี้จะเป็นตัวที่สองนะจ๊ะ น่าจะ ปลาจะบดิ้นเลยน้องเขาจะบดิ้นสักยังนะจ๊ะเดี๋ยวจะ Cpr ต่อทำจ้ะ อันนี้ตัวที่สองเริ่มนะจ๊ะ หนึ่ง สองก็ก้อยกดเอาจะห้ามกดแหง สามสังเกตดูปากถ้ามีฟองอากาศปุ้งออกมานี่คือ จะเริ่มคลายตัวเริ่ม มีปฏิกิริยาแล้วจ้ะ สาม สี่ ห้านี่คือตัววันก่อนจ้ะตัวรอบก้อนบนที่ได้เนี่ยจ้ะ ปืนปืนปืนเร็ว นี่นี่นี่การกระตุ้นนี่ดีจ้ะ